รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ ซึ่งรายการของเรานะครับก็จะมาเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ สัปดาห์นี้นะครับชายจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะครับ ถ้าใครอยากจะทักทายอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับหรือว่าเข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru ที วี Show ครับช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับหลายคนก็พร้อมที่จะรับลมร้อนนะครับด้วยการไปเที่ยวในวันหยุดยาวนะครับที่กำลังจะมาถึง แต่ว่าบางคนนะครับก็อยากจะพักผ่อนอยู่ในเมืองบ้างนะครับไปเดินห้างสรรพสินค้าดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังคึกคักกันเลยทีเดียว กับภาพยนตร์ที่ทยอยเข้าฉายต้อนรับช่วงวันหยุดครับถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะชมภาพยนตร์แบบคุ้มค่าก็อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus และมาติดตามรายละเอียดของสิทธิประโยชน์มากมายได้ทุกสัปดาห์ในช่วง เอส เอฟ News ด้วยนะครับสำหรับการไปชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เนี่ยนะครับมีความสะดวกสบายมากมายครับเพราะเขามีโรงภาพยนตร์ที่ตอบโจทย์ผู้ชมทุกกลุ่มเลยนะครับล่าสุดครับมีการเปิดตัวโรงภาพยนตร์ เอ็น ที First Class Cinema ครับที่มีความเป็นส่วนตัวสวยงามทันสมัย เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่น่าสนใจของงานเปิดตัวโรงภาพยนตร์แห่งนี้กันนะครับพร้อมกับมีรายละเอียดของโปรโมชั่นดีๆจาก Popcorn Delivery มาฝากกันด้วยนะครับไปติดตามชมได้เลยนะครับในช่วง เอส เอฟ News ครับ
ช่วง เอส เอฟ News
เอส เอฟ Cinema และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ เอ็น ที ร่วมกันจัดงานเปิดตัวโรงภาพยนตร์ เอ็น ที First Class Cinema โดยมี สอง นักแสดงชื่อดังเตตะวันวิหกรัตน์และนิวทิติภูมิเตชะอภัยคุณ ร่วมแชร์ประสบการณ์ชมภาพยนตร์แบบ Exclusive ที่ เอ็น ที First Class Cinema โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ชั้น แปด ศูนย์การค้า Central World ในงานยังมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และศิลปินชื่อดัง บี เอ็น เค สี่สิบแปด มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน โดยโรงภาพยนตร์นี้นะครับคือความตั้งใจในการส่งมอบความสุขผ่านคอนเทนต์ที่มีคุณภาพและหลากหลายบนจอโรงภาพยนตร์ครับและยกระดับมาตรฐานการให้บริการนะครับโดยพื้นที่ของโรงภาพยนตร์นะครับจะถูกแยกเป็นสัดส่วนออกจากโรงภาพยนตร์อื่นๆครับเพื่อความเป็นส่วนตัว มีพนักงานที่ได้รับการอบรมมาเป็นพิเศษเป็นผู้ให้บริการครับและระหว่างการรอชมภาพยนตร์นะครับลูกค้ายังสามารถใช้บริการ เอ็น ที First Class Lounge ซึ่งมีพื้นที่พักผ่อนพร้อมเมนูอาหารและเครื่องดื่มนะครับที่เราได้คัดสรรมาให้บริการก่อนรอบฉายหนึ่งชั่วโมง ส่วนภายในโรงภาพยนตร์นะครับนอกจากเทคโนโลยีระบบภาพและเสียงที่สมบูรณ์แบบแล้ว ที่นั่งในโรงภาพยนตร์ เอ็น ที First Class Cinema นะครับจะเป็นเบาะหนังดีไซน์พิเศษ ที่สามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อม ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือระหว่างชมภาพยนตร์นะครับ ที่สำคัญนะครับเราได้พัฒนาแอปพลิเคชัน เอ็น ที First Class ซึ่งสามารถสั่งป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มได้ในขณะที่ชมภาพยนตร์ครับ โดยจะมีพนักงานนำไปเสิร์ฟให้ถึงที่นั่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ไม่ต้องลุกออกมาระหว่างชมภาพยนตร์อีกด้วยครับ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ You First Class Next Experience First Class อีกระดับในแบบคุณ ได้ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema Central World และโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema Central พระราม เก้า และไม่ว่าคุณจะดูรายการ Movie Guru อยู่ที่ไหนนะครับ โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ก็พร้อมเสิร์ฟป๊อปคอร์น Delivery ได้ทุกที่ พร้อมเลือกอร่อยได้ทั้ง สี่ รสชาติ Original Caramel Corn Cheese Paprika อร่อยได้ทั้งขนาด Large Popcorn หกสิบสี่ ออนซ์และขนาด Extra Large Popcorn แปดสิบห้า ออนซ์พร้อมรับฟรี Seasoning Powder สั่งป๊อปคอร์นสดใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood GrabFood Food Panda Line Man Shopee Food และ Instant Joy เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆ ที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาต่อกันด้วยช่วง Movie Guru Highlight กันนะครับ ช่วงนี้เรายังเข้มข้นในการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับของภาพยนตร์และตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายครับ ซึ่งไฮไลท์สัปดาห์นี้ของเราจะน่าสนใจแค่ไหน ไปชมกันได้เลยนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ครับ
ช่วง Movie Guru Highlight
กลับมาจัดงานประกาศรางวัลกันอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับสำหรับงานประกาศรางวัล Academy Awards หรือว่าออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสี่ ครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็มีพิธีกรมากถึง สาม คนครับ คือ Regina Hall Amy Schumer และ Wanda Sykes สำหรับภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลไปมากที่สุดนะครับก็คือ Dune ครับ ที่เข้าชิงมากถึง สิบ รางวัล และได้รับไป หก รางวัลนะครับในสาขา Sound Original Score Film Editing Production Design Visual Effects และ Cinematography ครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Coda ครับได้รับไป สาม รางวัลจากการเข้าชิง สาม รางวัลครับ ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะครับ ที่จัดจำหน่ายโดยผู้ให้บริการในระบบสตรีมมิ่งอย่าง Apple ที วี Plus แล้วได้รางวัลใหญ่ระดับ Best Picture ครับ และก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ไปกวาดรางวัลมากมายครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกครับที่มีผู้แสดงนำเป็นผู้พิการทางการได้ยิน และยังสามารถกวาดรางวัลใหญ่อย่างนี้ไปได้นะครับ นอกจากรางวัล Best Picture นะครับยังได้รับรางวัลในสาขา Writing Adapted Screenplay ครับ ส่วน Troy Kotsur ครับนักแสดงผู้พิการทางการได้ยินนะครับก็ได้รับรางวัลในสาขา Actor in a Supporting Role ไปนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Eyes of Tammy Faye นะครับได้รับไป สอง รางวัลครับ คือรางวัลในสาขา Actress in a Leading Role โดย Jessica Chastain ครับก็สามารถเอาชนะตัวเต็งอย่าง Nicole Kidman ไปได้นะครับ และเรื่องนี้ก็ยังได้รับรางวัลในสาขา Makeup and Hair Styling อีกด้วยนะครับ The Power of the Dog ครับภาพยนตร์ที่เข้าชิงมากที่สุดถึง สิบสอง รางวัล ได้รางวัลไปเพียงสาขาเดียวครับ คือ Directing ครับ โดยการกำกับของผู้กำกับหญิงอย่างเจนแคมเปียนครับ ซึ่งเป็นผู้กำกับหญิงคนแรกที่เข้าชิงรางวัลในสาขานี้มากถึง สอง ครั้ง ส่วน Will Smith นะครับผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขา Actor in a Leading Role จากภาพยนตร์เรื่อง King Richard เข้าชิงถึง สาม ครั้งแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จในการได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานี้เป็นครั้งแรกครับทั้งยังสร้างประวัติศาสตร์บนเวทีออสการ์ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับสำหรับรายชื่อผู้ได้รางวัลในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ออสการ์ ดอท ออร์ก นะครับ หลังจากจอห์นซีนามารับบทเป็น Peacemaker ในภาพยนตร์เรื่อง The Suicide Squad ของค่าย Warner Brothers Pictures จนโด่งดังและก็มีซีรีส์ภาคแยกเดี่ยวของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ยังได้รับความสนใจให้กลับมาร่วมงานกับค่ายนี้อีกครั้งครับ ในภาพยนตร์ที่มีคนแสดงผสมการ์ตูนเรื่อง Coyote versus Acme ที่จะดัดแปลงมาจากการ์ตูนของ Looney Tunes นั่นเองนะครับ โดยจะเป็นการกำกับการแสดงของ Dave Green ผู้กำกับจากเรื่อง Teenage Mutant Ninja Turtles Out of the Shadows แล้วก็ยังจะได้ James Gunn ผู้กำกับจอห์นซีนาทั้งภาพยนตร์เรื่อง The Suicide Squad และซีรีส์ Peacemaker มารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับการวางฉายนั้นเนี่ยนะครับมีกำหนดการคร่าวๆแล้วนะครับว่าน่าจะประมาณปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับและนอกจากนี้นะครับจอห์นซีนายังมีภาพยนตร์มาจ่อคิวรออีกกว่า สิบ เรื่องนะครับรวมกับการกลับมารับบทเป็น Peacemaker ในซีซั่นที่ สอง ที่คาดว่าจะฉายในปีหน้านี้เช่นกันครับ ทิโมธี ชาลาเม่ครับนักแสดงชายดาวรุ่งผู้เคยเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขา Actor in a Leading Role มาแล้วนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Call Me by Your Name ของผู้กำกับลูก้ากัวดายิโนนะครับ แล้วเขาก็ยังเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ผู้กำกับลูก้าชอบเรียกให้มาร่วมงานด้วยกันนะครับ แม้ว่าจะมีข่าวในการพับโครงการสร้างภาคที่ สอง ที่ชื่อว่า Find Me ไปก่อนนะครับ เพราะทั้งนักแสดงนำและผู้กำกับมีตารางเวลาที่ไม่ตรงกันครับ และผู้กำกับลูก้าก็ยังมีภาพยนตร์ที่ต้องสร้างให้เสร็จอีกหลายเรื่อง อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Bones and All ครับที่กลับมาใช้บริการนักแสดงคู่บุญอย่างทิโมธี ชาลาเม่ซึ่งหลังจากที่ผู้กำกับนะครับได้อ่านบทภาพยนตร์แล้วก็จงใจเลือกทิโมธีมาแสดงโดยเฉพาะกันเลยนะครับ ส่วนผู้ที่จะมาประกบคู่กับทิโมธีนะครับก็คือเทเลอร์ รัสเซลนักแสดงหญิงจากเรื่อง Escape Room ทั้งสองภาค และนี่ก็คือภาพแรกที่เผยออกมานะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Bones and All นะครับดัดแปลงมาจากนิยายของ Camille DeAngelis ที่จะสร้างออกมาเป็นแนวดราม่าโรแมนติกและสยองขวัญครับ และนอกจากนักแสดงหลักคู่นี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี Mark Rylance นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์จากเรื่อง Bridge of Spies นะครับมาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ ส่วนการฉายนะครับคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปว่าวางไว้เมื่อไหร่กันแน่นะครับและฉายอยู่ในระบบไหนนะครับเพราะว่าทางผู้สร้างนะครับเพิ่งจะปิดดีลใหม่กับค่ายหนังในระบบสตรีมมิ่งไปนั่นเองครับ
The words I have to say
It's a beautiful house.
may well be simple, but.
ปิดท้ายกันกับภาพยนตร์ดราม่าสยองขวัญเรื่อง Men ครับ ผลงานการเขียนบทและกำกับภาพยนตร์นะครับ โดย Alex Garland มือเขียนบทและผู้สร้างภาพยนตร์ชาวอังกฤษที่โด่งดังจากการเขียนบทภาพยนตร์นะครับ เรื่อง ทเ twenty-eight Days Later ส่วนงานกำกับภาพยนตร์นั้นเนี่ยนะครับเรื่องแรกก็คือ Ex Machina ครับที่โด่งดังจนได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขา Writing Original Screenplay ส่วนภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดคนเดียวครับหลังจากที่สามีของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้า แต่สถานที่ที่เธอพักนั้นเนี่ยนะครับทำให้เธอรู้สึกหลอนมาก ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เธอเข้าไปพัก หรือบริเวณรอบๆหมู่บ้านที่ทำให้เธอเนี่ยนะครับคอยระแวงอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เธอเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มลึกลับภาพหลอน หรือว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้น เป็นเพราะเธอคิดไปเอง หรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉายในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกานะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ล่ะครับ
What are you?
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
ซานตาเฟ่และเชฟออตโต้
ไม่ง่ายเลยนะครับ ที่เราจะอร่อยกับเห็ดทัฟเฟิลได้ทุกวัน
ซานตาเฟ่ Chef Recommend ใหม่สเต็กไก่ซอสทรัฟเฟิลหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท วันนี้ที่ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
If you listen, the past whispers to you.
We must all face the choice between what is right
That part is easy. Correct. Three points to Hufflepuff.
สิบสาม เมษายนนี้
Kill Dumbledore.
Yes, his pain is his power.
ค้นพบความลับ
He's going to take down the most dangerous wizard in over a century.
ของพ่อมดแห่งตำนาน
You're not otherwise engaged.
สัตว์มหัศจรรย์ความลับของดัมเบิลดอร์ สิบสาม เมษายนนี้ ในโรงภาพยนตร์และในระบบ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี ScreenX
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Movie Guru นะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับชายจะขอโฟกัสไปที่ภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือดครับ ผลงานการกำกับและเขียนบทภาพยนตร์โดยอัศจรรย์สัตตโกวิทผู้กำกับจากเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย ภาพยนตร์นี้เคยได้รับความนิยมจากวัยรุ่นมากมายทั่วเอเชียครับและได้เคยรับเชิญให้ไปฉายในเทศกาลหนังนานาชาติเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันสิบสอง และเทศกาลหนังนานาชาติหัวหินปี สองพันสิบสอง ในประเภทภาพยนตร์สะท้อนสังคมวัยรุ่นด้วยนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้า สิบเก้า เดือดนะครับที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า My True Friends The Beginning จะเป็นแนวย้อนยุคนะครับที่สร้างอิงจากเรื่องจริงของวัยรุ่นที่โด่งดัง จนเป็นตำนานวัยรุ่นเชียงใหม่นะครับในยุค แปดสิบ นั่นเอง เราจะได้เห็นการต่อสู้ของชายหนุ่มนะครับที่จำเป็นต้องเข้มแข็งเพื่อปกป้องน้องและคนรัก และตอนนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือดในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ ช่วง Movie Guru Focus
ไอ้นี่เหรอที่ถูกไล่จากโรงเรียนเก่า
กูได้ยินว่าแสบไม่เบานะเว้ย ขนาดม หกอะซัดร่วงมาแล้ว
เปายี่สิบสี่เด็กเดินตามเขาเยอะนะเว้ยอย่างมึงอ่ะสู้เขาไม่ได้หรอก
รถเสียจะน้องสาวไปขึ้นดอยกับพี่ไป
มึงจะยอมโดนกระทืบเพราะผู้หญิงคนเดียวเหรอไว้กัน
ถ้าเป็นแฟนพวกมึงสองคนมึงทำไง
กันต้องสัญญากับปินก่อน ว่ากันจะไม่ไปมีเรื่องกับใครอีก ปินไม่อยากเห็นกันต้องมาเจ็บแบบนี้อีกนะ
ต่อให้เจ็บมากกว่านี้ กันก็จะทำเพื่อปิน
ใครมันกล้าทำพี่ขนาดเนี้ยเบียร์จะไปเอาคืนให้เอง เฮ้ยจอด
เฮ้ยนั่นมันเพื่อนก้าไม่ใช่หรอ
เพื่อนที่หักหลังเราอะจะไว้ใจอีกได้ไง
ปินเชื่อนะว่าการเป็นเพื่อนอะมันไม่ได้ยากหรอก แต่ที่ยากกว่า คือการรักษาความเป็นเพื่อน
มึงอย่ายุ่งเรื่องนี้ไม่ได้เหรอวะเบียร์ถือกูขอ
แล้วมึงไม่เรื่องกันสักเรื่องไม่ได้ไงวะ
ตอนนี้มันเป็นเพื่อนกู
กูก็เพื่อนมึง กูขอเตือนพวกมึงในฐานะเพื่อนนะ มึงเลิกยุ่งกับไอ้กันไม่งั้นมึงจะซวยไปด้วย
มึงจะไปไหนวะ
ต้องไปจบปัญหานี้เอง
มึงไปคนเดียวไม่รอดหรอก
กูไม่ได้อยากไปมีเรื่องกับมัน แต่กูควรไปเคลียร์กับมัน ด้วยตัวกูเอง
ให้เปามันเดี่ยวกับน้องมันตัวตัวใครเข้าไป ถือว่าเป็นตัวแกงวัดเกต
กูคงไม่มีอะไรให้มึง นอกจากความเป็นเพื่อน ที่จะมีให้มึงไปจนวันตาย
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
จากชายผู้ใกล้ตายเพราะโรคร้ายผู้รับพลังด้านมืดที่เปลี่ยนเขาให้กลายพันธุ์สู่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและกระหายเลือดโคลัมเบียพิกเจอร์สและมาเวลพาคุณดำดิ่งสู่ด้านมืดแห่งพลัง
Can only be described as superhuman.
ปฐมบทใหม่แห่งมหึมาภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ เขาคือผู้พิทักษ์หรือผู้ทำลายล้าง มอร์เบียส
How are you, man?
I am Venom. Just kidding, it's Doctor Michael Morbius.
วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
สนับสนุนโดย Golden Duck Ace Digital Printing มาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru นะครับ กับชายในช่วง Movie Guru Spotlight ครับชายจะส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Contractor นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้ให้คุณผู้ชมนะครับชมตัวอย่างภาพยนตร์ที่ลุ้นระทึก และการแสดงนำที่โดดเด่นของคริส ไพน์นะครับที่นอกจากจะแสดงนำแล้วเนี่ยนะครับเขายังนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างบริหารของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากคริสพายแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเบนฟอสเตอร์ครับที่เคยแสดงเป็นพี่น้องกับคริสพายมาก่อนแล้วนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Hell or High Water ครับเขาก็ถูกคริสนะครับเลือกให้มาแสดงร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นะครับมาเป็นเพื่อนคู่หู ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยนะครับผู้กำกับอย่างเทริกซาเลนะครับก็รู้สึกกังวลครับแต่ก็มั่นใจในการตัดสินใจของคริสและเขาก็ยอมรับเลยนะครับว่าเบนเนี่ยนะครับเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก ส่วนนักแสดงและความน่าสนใจนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ชายยังมีมาฝากกันด้วยนะครับในสกู๊ปนะครับเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์เรื่อง The Contractor ไปชมกันได้เลยนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
They train us to run their errands, kill their enemies and kill each other.
He's gonna come after you with everything he's got.
So let's cowboy up.
เตรียมพบกับภาพยนตร์สุดระห่ำแห่งปี จากผู้สร้างจอห์นวิกกับภารกิจท้าตาย ใน The Contractor คนพิฆาต Contractor
James, they're cleaning house. You're leaving the Army with an honorable discharge, but you're losing your pension and health care.
ในภาพยนตร์ The Contractor คริส พายนักแสดงหนุ่มชาวอเมริกันวัย สี่สิบสอง ปี นำทีมนักแสดงมากฝีมือขยี้ดราม่าแอคชั่นเดือด กับบทบาทเจมส์ฮาร์เปอร์ ทหารหน่วยรบพิเศษที่ถูกปลดประจำการอย่างไม่ทันตั้งตัวจากกองทัพ และโดนตัดเงินบำนาญ ความจนตรอกทำให้ฮาร์เปอร์แอบติดต่อกับกองกำลังใต้ดิน เพื่อรับงานที่เขาถนัดอีกครั้ง ทว่านับตั้งแต่ภารกิจแรก เขาก็ต้องพบกับความไม่ชอบมาพากล ที่ทำให้เขาตกอยู่ท่ามกลางการไล่ล่าขององค์กรปริศนาที่แทบจะเอาชีวิตไม่รอด คริส พายเป็นที่รู้จักจากการรับบทกัปตันเจมส์ทีเคิร์กในภาพยนตร์ชุด Star Trek เวอร์ชัน Reboot และบทสตีฟ เทรเวอร์นักบินในสงครามโลกครั้งที่สองจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่อง Wonder Woman
What did we do, Mike?
เบน ฟอสเตอร์ รับบทไมค์ เดนตัน สหายร่วมสู้คู่หูลวงฆ่ากับเจมส์ ฮาร์เปอร์ โดยคริส พายที่นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังเป็น Executive Producer ของภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาได้เลือกเบน ฟอสเตอร์ที่เคยแสดงเป็นพี่น้องกับเขาใน Hell or High Water ซึ่งหลังจากการทำงานกับเบน ฟอสเตอร์สักพักแล้ว ผู้กำกับถึงกับยอมรับว่าเขาคืออีกหนึ่งนักแสดงที่ยอดเยี่ยมและเก่งมากๆ การเป็นคู่หูเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆ ฟาเรส ฟาเรส รับบทเป็นซาลิมโมซิน นักวิจัยกู้โลกผู้โชคร้าย หลังจากภารกิจแรกในฐานะกองกำลังรับจ้าง เจมส์ ฮาร์เปอร์ เดินทางไปเบอร์ลินเพื่อสะกดรอยตามซาลิมโมซิน ศาสตราจารย์ด้านพยาธิวิทยา ซึ่งเจมส์ได้ข้อมูลมาว่ารับเงินจากโครงการการกุศลเกี่ยวกับอัลกออิดะห์
So let's cowboy up, get it done, and get home to our families.
You don't understand what you're doing. I'm trying to save lives.
This is only about money.
เตรียมพบกับภาพยนตร์สุดระห่ำแห่งปีกับภารกิจท้าตายที่ไม่อาจเอาชีวิตรอดใน The Contractor คนพิฆาต Contractor
ในช่วง Movie Guru Spotlight นะครับ มาส่อง Spotlight กันต่อกับภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore ครับ ผลงานการผจญภัยแห่งโลกเวทมนต์ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนว่าได้กลับไปสู่โลกของ Harry Potter และ Hogwarts อีกครั้งนะครับ ซึ่งผู้กำกับ David Yates ก็เผยว่า Dumbledore นะครับเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และรอบรู้ครับ แต่กว่าที่จะมาเป็นตัวละครที่น่าเชื่อถือในเรื่อง Harry Potter เนี่ยนะครับเขาต้องผ่านอะไรมามากมายในวัยหนุ่มเลย อย่างเช่นเราจะได้เห็นการแก้ปัญหาความดื้อรั้น ความอบอุ่น ความฉลาดและสติปัญญาที่เก่งกล้าสามารถของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เวลาพาคุณผู้ชมกลับสู่โลกของ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore กันอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
If you listen carefully enough, the past whispers to you.
For the fans of the Harry Potter franchise, there's so many nuggets in there.
It's incredible. Everybody around you is as excited as you are.
You know, that nostalgia that everyone has gets in my D N A as it is for a lot of people.
There are so many memories. There's a feeling of coming home.
So Grindelwald is at large, and Dumbledore has recruited this group of wizards to go and hunt him down.
They're going to Hogwarts to meet with Dumbledore, and Dumbledore lets them into his plan.
The fact that everything didn't go precisely to plan was precisely the plan.
And I think what excites me the most is the opportunity to return to a place that we grew to love in the Harry Potter films.
Hogwarts has been in people's lives for so long.
I grew up reading the books, so to be a part of Beasts, it's literally like a fantasy.
Everyone knows Harry Potter. I got to be at Hogwarts for this movie. For me, that was really special.
Jacob, look who I found.
Hey, it's my wizard friends. We're like this.
To see some exciting and familiar locations within Hogwarts.
We see Quidditch going on, Quidditch players. We see significant characters.
In this wonderful world. It takes you out of your own world.
It was so surreal to walk onto these sets.
What is this place? The room we require.
Being able to shoot in the Great Hall is very special. There were loads of kids there. You felt very Harry Potter-y.
I mean, the first time I walked into the Hogshead, I was like, this is one of the craziest jobs ever.
They'd created this battered, beautiful old pub.
I really wanted to just grab a drink and go and sit down by the fire. <laughs> It was so authentic.
These films have a place in people's lives. It takes you right back to the Potters.
That's just the coolest thing.
Correct. Three points to Hufflepuff.
ในช่วง Movie Guru Spotlight นะครับมาส่อง Spotlight กันต่อให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Batman นะครับ ภาพยนตร์ในเวอร์ชันของผู้กำกับแมตต์ รีฟส์นะครับจะพาไปสำรวจโลกคู่ขนานระหว่างบรูซเวย์นและเหล่าวายร้ายทั้งหลายนะครับที่เขาไล่ล่า ซึ่งก็มี The Riddler นะครับเป็นตัวร้ายหลักนะครับที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเมืองกอธแฮมพร้อมกับแสดงให้เห็นนะครับถึงอาชญากรรมและการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ ถ้าจะพูดถึงบทของ The Riddler เนี่ยนะครับก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่ผู้กำกับแมตต์ รีฟส์เขียนขึ้นมาสำหรับพอลดาโนโดยเฉพาะเลยครับทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่รู้ว่าพอลดาโนอยากจะมาแสดงบทนี้ให้กับเขาหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผู้กำกับนะครับเขาก็โชคดีครับที่พอสนใจมาแสดงสำหรับสัปดาห์นี้ครับเรามีสกู๊ปพิเศษของภาพยนตร์เรื่อง The Batman มาให้ได้ชมกันต่อไปติดตามกันได้เลยนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
Maybe this is all coming to an end. What is? I think I'm his last target. I've been trying to reach you.
สำหรับวายร้ายในภาพยนตร์เรื่อง The Batman นั้น คืออาชญากรโรคจิต ซึ่งรู้จักกันในชื่อ The Riddler ผู้ปกปิดใบหน้า เป็นเลิศด้านปริศนาและข่มขวัญนักสืบเก่งที่สุด ยากจะหาใครเปรียบ เขาส่งแบทแมนออกไปตามล่าหาเงื่อนงำที่กระจายอยู่ทั่วแวดวงใต้ดินของกอตแทม โดยตัวละครนี้ได้พอล ดาโน สุดยอดนักแสดงมากฝีมือมารับบทเป็นวายร้ายผู้โหดเหี้ยมได้อย่างน่าสะพรึงกลัว ดาโนคิดว่าผู้กำกับแมตต์ รีฟอาศัยประโยชน์จากแง่มุมนี้ และกล้าที่จะขุดค้นให้ลึกลงไป ฮีโร่กับวายร้ายอาจฟังดูเหมือนการแยกขั้วเป็นสีดำกับสีขาว แต่ที่จริงแล้วก็มีส่วนที่เป็นสีเทาอยู่มากเหมือนกัน แบทแมนและวายร้ายต่างก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากโลกใบนี้ นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวละครเหล่านี้ทรงพลัง และสะท้อนถึงจิตสำนึกร่วมของคนเรามาอย่างยาวนาน
This is a powder keg.
และอีกหนึ่งต้นตอความป่วยไข้ในเมืองนี้ก็คือออสวอลด์ คอปเปอร์พอตหรือที่รู้จักกันในฉายาเพนกวิน นักแสดงผู้มารับบทอย่างคอลีน ฟาเรลไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับตัวละครเพนกวินแต่อย่างใดเลย ทั้งร่างอ้วน เตี้ยม่อต้อ หรือเหนียงใต้คางแบบตัวการ์ตูน แต่ความท้าทายนี้เองที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้นักแสดงรายนี้ เมื่อเขาเห็นผลงานที่ศิลปินช่างแต่งหน้าไมค์มาริโนได้สร้างสรรค์ขึ้น เป็นหน้าตาของเพนกวินที่ทีมผู้สร้างวางแผนไว้ แล้วก็ทำให้เขาอึ้งไปเลย ฟาเรลจึงเกิดจินตนาการบรรเจิดขึ้นมาเดี๋ยวนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้แต่งหน้าเอฟเฟกต์เต็มรูปแบบ และได้รับโอกาสให้รับบทบาทเป็นตัวละครนี้ เขากล่าวขอบคุณไมค์และทีมงาน รวมถึงผู้กำกับแมตต์ รีฟที่มุ่งมั่นผลักดันตัวละครนี้ให้เต็มที่อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน
สนับสนุนโดย Golden Duck Ace Digital Printing วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ชายและรายการ Movie Guru ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาทักทายหรือร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru ที วี Show นะครับ หรือจะชมผ่านทาง YouTube Movie Guru ที วี Show ก็ได้เช่นกันนะครับ และอย่าลืมกด subscribe รายการของเรานะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการชมรายการย้อนหลังทาง YouTube ของเรานะครับชายต้องลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับในรายการ Movie Guru ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า และคุณผู้ชมยังสามารถชมรายการของเราอีกครั้งนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรงด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ